คนครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นที่ผมซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะทุกคนนี่แบบ เดี๋ยวจะมาตัดตอนที่ผมเล่นนะครับ จะเอาโทรศัพท์วาง ตรงนี้นะครับ อ่ะ มาจอเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วนี่รถคันนี้ นู่นนะครับอยู่นู่นนะครับ นู่น นะครับอยู่นู่นนะครับ คือตอนนี้มันเล่นเกมอยู่ อยากทำก็ไปทำตาม แค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับที่บิ๊กซีใหญ่นะครับ รถคันนี้นะครับก็จะเป็นของ ที่เหมือนวิดีโอเกมมากเลยนะครับ เหมือนวิดีโอเกมจริงนะครับ <laughs> อืม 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 ผมเล่นวิดีโอเกมอยู่ ตอนนี้ผมกำลังเล่นวิดีโอเกม ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใครครอบคุม ไม่ต้องห่วงนะครับผมผมครอบคุมครับเพราะว่าผมเอารีโมทไปด้านหน้าจอที่ผมกำลังอัดนะครับ เหมือนวิดีโอเกมจริงแน่ทุกคน มาแล้ว ก่อน อืม ลองเข้าไปในอุโมงค์ดูนะ ลองเข้าไปในอุโมงค์นะ ทุกคนตกในวิดีโออยู่นู่นนะ มาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน สนุกมากเลยนะทุกคน ไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอ ต่อให้ นี่นะครับ แค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ ต้องใช้ถ่านทั้งหมดห้าก้อนนะครับ รีโมทสองก้อนนะครับ อืม ไปเลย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  โอ้โห พัง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ คู่มือคู่นี่ก็จะเป็นคู่มือการใส่ฐานทุกคน มันมีคู่มือแถมมาให้ นี่นะก็จะเป็นคู่มือเลยนะทุกคน แบบนี้นะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นคนครอบคลุม เข้าอุโมงค์ก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย